若是月亮还没来，孤单夜空就窗台，朝着白色的山茶花微微开。若是月亮还没来，孤单夜空就窗台，朝着白色的山茶花微微开。
เอ้าไม่ใช่อันนั้นแล้วมาอีกแล้ว ขายอย่างอีกแล้ว จอดแล้วขายหยัง ขายหยัง
น้ำปลาร้าครับ
ฮะ
น้ำปลาร้าครับ
อันนี้อีหยัง
อันนี้ตำบักทั่วครับใส่น้ำปลาร้าครับ
ให้ซิมนะเด้อ
อ่ะครับซิมือครับว่ามันแสบบ่ครับ
อืม จ้าฮะ เดี๋ยวขึ้นแซ่บแท้
220 บาทครับ
ฮะ
220 บาทครับแพ็คนี้ครับ
ป้าตกขวดละคะแนน
ขวดละ18 บาทค่ะ
18 บาทกว่า
แม่นครับแม่น
ก็เห็นเจ้าขายแต่แคบหมูปิ้งไก่
แซ่บครับ แม่นครับแม่นมาขาย
ดอกไม้มา
กับว่าพี่ผู้ใดซื้อครับ
แต่นี่เขามาขายนี่บอก
อันนี้มาเปลี่ยนมาขายปลาแดกแล้วครับ
เด้ ป้าจิ้มใหม่ก่อน
แซ่บครับ
นี่220เอาไปไง
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับ
เออโอ้ อ้าวไปใช้เราวันนี้นี่ ไปใช้แล้วขายน้ำปลาแดกไก่ นี่ละ220 บาท ผู้ใดสิมาซื้อเด้อก็มาซื้อเด้อราคาส่ง220 บาทอันนี้เป็นราคาตัวแทนจำหน่ายมันบ่ย่าย
แม่นค่ะ
เจ้าก็คือบ่แบกให้ข่อย
เอาว่ามัน
เอามาพี่มาพี่มาพี่พ่อไง
สองขวดไหมครับมัน 220 บาทหนึ่งไหมครับนี่
2ขวด 220 บาท
แม่นครับ
หาซื้อขวดเดียวเด้
ขวดเดียวอัน25 บาทไหมครับ ขวดหนึ่งนะครับครับต้องซื้อเป็นแพ็ค
25 คูณ
ใช่ครับ
12 ตกแพ็คละ320 บาท
แม่นครับ
มาที่นี่ลบ
ซื้อเป็นแพ็ค
220 แต่ขายเมื่อนี้ได้กำไร80 บาท
แม่นครับ
สุดยอดเลย
สนใจบ่ครับ
ถ้าใครสนใจนะครับ เข้ามาได้เลย แพ็คละ 220 บาทและที่สำคัญคือค่าส่ง
20 บาทครับ
50 บาท
โอ
และ
้
ถ้าใครซื้ออีกหนึ่งแพ็คค่าส่งก็ยัง
50 บาทโอ
50 บาทเหมือนเดิม แสดงว่าแห้งซื้ออีกแพ็คนึงแห้งได้กำไรหลายขึ้น
้ แพงเลยกำไรหลายขึ้นแมนครับ
ไปโอเค โอเค
ราชินีนางฟ้าฝาชมพูนะครับ 1แพ็ค
ขายดีปะครับขายดีปะครับ
220 บาท
เลิศค่ะ
พายเฮ็ดน้ำกับว่าท่านครับ
กดตะกร้าเข้ามาได้เลย กดตะกร้าเข้ามาได้เลย